ทอดหมูแบบกระลื่นกระลอกพี่น้อง สุกอยู่หรอกเพราะว่าทอดไฟเบามาก แก๊สหมดจ้ะ ทอดนานนะนี่ ไฟมันค่อยๆเบาลง เบาลง เบาลง ทำอาหารโชว์กินโชว์ <laughs> แก๊สหมด ไอ้พวกไฟฟ้าก็ไม่ค่อยอยากใช้นะ เพราะว่าค่าไฟมันแพงพี่น้อง ยังไม่ได้ไปรื้อกระทะไฟฟ้าออกมาไว้สำรองเลย เผื่อแก๊สหมดเนาะ กินไปเถอะมันสุกแล้วนี่ ทอดตั้งนานเลยนี่ ไฟมันเบาลงเบาลงเนาะ Summer in Bangkok, Thailand. ส้มตำมันต้องกินเยอะๆนะ กินเป็นผักอะพี่น้องนะ ตำเองก็อร่อย ถ้าเรากล้าใส่ผงชูรสเหมือนที่เขาตำขายแล้วเขาใส่ทั้งในส่วนที่เป็นน้ำปลาร้า ในส่วนที่เป็น คือเขาใส่แหละ ใส่ ทำกินเองก็ได้เนาะ แต่ว่าชอบออกไปซื้ออ่ะ นิสัยไม่ค่อยดี <coughs> รวยก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ <laughs> โว้ยเนาะเงินทองยังหายาก มัก ซื้อเขากิน มันจังสำบายแม่นบ่พี่น้อง หมูทอดก็บ่งามปานใดดอกกินไปเถอะ มาอยู่ง่ายกินง่ายไปกับปาริดานะคะ อาหารหลักสิบหลักเศร้า อีหยังราคาถูกก็กินนั่นน่ะล่ะ แนวแพงๆน่ะให้ลูกให้หลานเขากินเขากินมาจนเฒ่าแล้วนี่ กินมาหลากหลายแล้วไม่ต้องไปกินหลายดอกเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ทำงานต่อไป มาพี่น้องกินด้วยกัน นี่ กินเป็นผักพี่น้อง ได้ปลาร้าดีหรือยัง สบายไป8อย่าง แซ่บเด้อ ดูกันพอได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนเด้อ ปิดท้ายคลิปนี้โคตรสดชื่นเลย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful summer. Have a beautiful day. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye.